สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 5 นะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปวิ่งงานนะครับ ตอนนี้นะครับ คือผมยังทำ นาไม่เสร็จเลย ตอนนี้กำลังจะทำสวนนะครับ ปลูก ทุเรียนปลูกกล้วยนะครับผมที่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้ผมก็ลุยอยู่ดำหมด <laughs> ลุยเหนื่อยครับ วันนี้ก็จะทำกระหน่ำหรือว่าเถียงนานะครับ ให้น้ามาทำให้นะครับผมนี่กำลังจะเอาของออกไปทุ่งนานะครับ นี่ดูทางออกไปทุ่งนา อันนี้ผมก็ไปเอาหิน แล้วก็ทราย มาด้วยนะครับผม ไปขุดมาจากอู่พี่ชาย หินกับปูนกับทรายเหลือนะครับ ผมก็เอามาทำนา ทั้งหลังคาทั้งกระสีอย่างเงี้ย สันไทยอย่างเงี้ยที่ถอดออกผมก็เอามาด้วยนะครับ เอามาทำ ทุ่งนานะครับโน่นอยู่โน่นนะ ไปยังไม่ถึง นี่แหละ คือผมก็เลยยังไม่ได้ไปวิ่งงานนะครับ ทั้งว่าไปไหนไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าพ่อก็ยังป่วยอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ติดเตียงนะครับ ลุกไม่ได้ ป้อนข้าวป้อนน้ำนะครับ ทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้ผมก็ถือว่าแย่ที่สุดนะครับ ถือว่าแย่ที่สุดเลยแหละ ให้น้านะครับ มาทำให้นะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดอีกกี่บาทเนาะ ก็ สู้กันไปครับ ค่อยๆสร้างกันไปนะครับ สร้างหลังไว้ที่บ้านเรานะครับ สร้างหลังไว้ทำสวน เผื่ออนาคตนะครับ ตอนนี้เรายังมีแรงอยู่นะครับผม เผื่ออนาคตนะครับทำเสร็จทำอะไรผมก็จะ ไปวิ่งงานนะครับ กลับไปวิ่งงาน ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าผลไม้นะครับผมหน้าวิ่งงานเลยแหละหน้านี้นะครับ ผมก็เสียดายอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาทำหน้าที่ลูก นะครับ ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานนะครับ สักวันหนึ่งนะครับ เราก็ต้องได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ เราก็มาสร้างไว้นะครับผม เรามาปลูกไว้ เพื่อจะ ไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตนะครับผมให้ครอบครัวเรานี่แหละ ทำเสร็จนู่นแหละถึงจะได้ไปวิ่งงานนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ สวนผมก็เดินระบบน้ำใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ตอนนี้ก็ทำกระหน่ำมันไม่มีที่อยู่มันร้อนนะครับกลางวัน ก็เลยต้องทำใหม่เนาะ ทำใหม่ อันนี้ผมทุนผมก็หมดไปเยอะแล้ว หมดแล้วครับ ตอนนี้ทุนหมดแล้ว ทุนหมดแล้วด้วยตอนนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาเอาใหม่ครับ แล้วก็มาลงทุนทุกอย่างก็ต้องเป็นการลงทุนนะครับ เผื่อเวลาวิ่งรถมาเหนื่อยๆออกมาดูทุ่งนาออกมาดูสวนอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับ คือชีวิตเราไม่ได้คิดที่จะอยู่ที่เดิมตลอดนะครับ เพราะว่า วันข้างหน้านะครับ เราไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อาชีพรถคอก เป็นอาชีพที่ เสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงสูงนะครับผม ความเสี่ยงสูง ใครที่จะเข้ามาในอาชีพนี้ก็ ต้องยอมรับและก็ ทำใจไว้ด้วยนะครับทำใจไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าเราใช้ความเสี่ยงสูง แล้วก็อย่าประมาทนะครับ ให้ ถ้าไหว ก็ไปถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าอย่าฝืนตัวเองนะครับ อาชีพคนขับรถนะครับ นี่แหละ อันนี้ก็มาถึงแล้วครับ ทุ่งนา ข้ามสะพานไปก็ถึงแล้วเนี่ย นี่ข้ามสะพานไปนี่ก็ถึงแล้ว นี่แหละข้าวที่ผมหว่านไว้วันนั้น นี่ครับแลนด์มาร์คครับ นี่แหละคือแลนด์มาร์คของผม นี่ เดี๋ยวจะทำกระหน่ำตรงนี้ก็จะ สบายหน่อยทีนี้ นี่ระบบน้ำก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูนะครับ ชีวิตผมตอนนี้นะครับ นี่แหละคือ เราก็ต้องสู้ทุกอย่างนะครับ มันไม่มีที่อยู่นะครับ ก็เลยจะมาทำตรงนี้แหละ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวผมจะค่อยเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับผม นี่แหละ สร้างเองครับ
ไปทีมนี่หันเราก็คว้าเขามามันถึงได้หัน โอ้ยเขาแพ้กับเขาปล่อยเขาให้มัน ยังจะเอาทั้งเอ็นมันลงหมดทีนี้
เสามันอยู่พุ่นละเสามันอยู่เชื่อมเจ้าพุ่นละนี่มันอยู่นี่ละบ่มีปัญหาดอกยังคำติล่ะ ไอ้บ่อยาก คุณมาตีมข่อยมา มาตี
เฮ้ย
มาตีตี
เอามองนี่เอาเสาต้นนี้อยู่นี่
แม่นแม่น
นี่ละเสานี่เสา เอาเลยบาดนี้ เอาไปทางไรก็เอา
หาได้บ่
เจ้าอย่างย้ำมาผีบ่
บ่ยับก็ได้
รถไถเจ้าอยู่หุ่นไหมไปหุ่น
ยับมาก็ได้คันได้วัดเบิ่ง
บ่เขาสิย้ำมาผีอีกบ่
ยับไป
ย้ำมาผีเนี่ย
เอาขีดได้ต้นไปแบบว่าต้นใดก็ได้
เอาตัวนี้ดีกว่า
อย่ามันไปมอไหล
เอาไปรถ
เห็นว่านังผีละมันดีไปตัวหลาย
ค่าน้ำ
ขีดเข้าไรบ่นั่น
ไปค่า
แม่ขีดเข้าได้ไว้แบบนี้มั้งดึงไป
ไอ้คือเก่า
นี่
นี่ว่า อะไรคือกันเอาคือเก่าเนี่ยเอา
เอาขีดไว้ เอาขีดเข้านะ หาอย่างมุ่งไปนี่จังไงกันบัก
ไปหบลงเป็ดไป
นี่ครับตีผังเสร็จก็ ขุดหลุมนะครับ ตอนนี้นะครับ เจอดินแข็ง อันนี้เป็นดินก้นบ่อนะครับ ที่ขุดขึ้นจากนี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมมาบรรทุกเอาไม้ที่กระหน่ำนะครับถึงหน้านะครับ ข้างใน ยกเสาเสร็จแล้ว เสาสี่ต้นนะครับ เดี๋ยวค่อยต่อข้างๆนะครับ ข้างๆจะเอาเป็นเสาไม้นะครับผม อันนี้จะทำเป็นเสาปูนก่อน นี่เลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ พักเที่ยงนะครับ ดู ดีนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ วันนี้จะทำให้เสร็จขึ้นโครงเสร็จนะครับ เดี๋ยว มุงหลังคาเดี๋ยวค่อยมุงนะครับ ไม่ยากไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับผม พอได้พักพิงนะครับ พอได้เข้าร่ม พอได้หลบฝนนะครับ เป็น เถียงนาหรือว่ากระหน่ำเล็กๆนะครับผมที่สวนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับผม
การเจ้าว่าซื้อสีดิ
นี่ร้าตัวนี้ละสิตี
เอาวัด
เอา
81เส้นมันกับตีตะปูได้เลย
เดี๋ยวเลยแม่นะ
แล้ววัดก่อน
นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับผม นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มุงหลังคานะครับผม ตอนเนี้ย พี่ชายเอารถไปใส่ ฝักข้าวโพดใส่ต้นข้าวโพดมานะครับ ผมว่าจะถอยเข้าไปที่กระหน่ำหรือว่าเถียงนาคอกวัวข้างในนะครับผม เนี่ย ตอนนี้เข้าไม่ได้นะครับ ฝนตกมาปล่อยๆเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ ทาง ลื่นนะครับ ไปไม่เป็นร่องเลยครับตอนนี้ครับ โอ้ถอยลำบากนะครับตอนนี้ครับ ถอยแรงก็ไม่ได้นะครับลื่นนะครับเป๋ โอ้โหเป๋ครับ โอ้ลื่นนะครับ โอ้โห ลื่นครับ ถอยยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย100 กว่าเมตรนะครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวจะออกไม่รอดนะเนี่ยแบบนี้ ดูดิ ติด เดี๋ยวถอยไปถึงแค่ตรงนั้นก็น่าจะโอเคนะครับผม น่าจะได้แค่นี้แล้ว เดี๋ยวกลับไม่รอดนะครับเพราะ ข้างในเข้าไปเดี๋ยวมันเอียง เอียงนี่กลับไม่รอดเลยทีนี้ นี่แหละบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ ฝนปล่อยมาหน่อยนึงนะครับผม นี่ครับทุ่งนา เอาแล้วครับตอนนี้เป๋แล้วครับ ดูครับ เป๋แล้วครับตอนนี้ ต้องค่อยๆ แม่เดินมาดูแล้ว ไม่ไหวนะครับตอนนี้ต้องจอดนะครับ เอาแค่นี้แหละ
เอาลงไปซะนี่เอาลงนี่ซะ
ลงไปนี่ละ
ลงข้างตัวนี่
เอาล้อมาใส่รถไหมเอาล้อมา ขนใส่ล้อ ล้อมาเขาจะขนใส่ล้อไป มันเหมือนฝนตกมาสึก ดูรอย นี่ <laughs> เราใส่ล้อนะครับ ไปนู่น มีวัวอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งอยู่นู่นอีก4ตัวนะครับผม นี่แหละบรรยากาศตอนนี้นะครับ เป็นเวลา6โมงกว่าแล้ว จะ6โมงครึ่งนะครับ ไปเอารถออกก่อน ดูดิ ติดขนาดนี้ เนี่ยขอนไม้พวกนี้เดี๋ยวผมจะลากไปนู่นนะครับ แล้วก็เอาไปไว้นั่ง ทำดีๆ ทำเป็นโต๊ะนะครับ ตัดครึ่งก็ได้ ทำเป็นเก้าอี้ นั่งนะครับ ไปเอารถออกก่อนทีนี้ นี่ครับ วิธีการเอาออกก็ต้องออกเบาๆนะครับ ออกแรงไม่ได้นะครับ ลื่น หมุนตกเลยแหละ นี่ครับ พยายามวิ่งล่องเดิมนะครับ รถขับมาในทุ่งนาดังออดแอดออดแอดหมดแล้วครับ ลูกมงลูกหมากไปมาแล้ว นี่ ไปเก็บเอาของก่อนทีนี้ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับเถียงนาว่าถึงไหนนะครับ วันนี้นะครับ นี่แหละ อันนี้หลังคาสันไทยนะครับ เอามาจากอู่ พี่ชายรื้อ ก็เลยเอามาทำนะครับ เถียงนา ทำไม้นะครับ เป็นไม้ยูคาที่เลื่อยไว้นะครับผม อันนี้เทปูน อันนี้เป็นเสาปูน4ต้นนะครับ สูง 3.50 เมตรนะครับผม เสา นี่แหละ ดูน้ำที่สระดิ <laughs> ขุ่นมากๆตอนนี้นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มามุงหลังคาเสร็จก็จะ เดี๋ยวเดินเหลืออีกห้าหัวนะครับ สปริงเกอร์นะครับ เหลืออีก5ต้นที่จะเข้าโคนนะครับ ฝั่งนู้น ก็จบ แล้วก็จะทำเดินระบบน้ำไปให้แม่ลดหญ้า ไปถึงนู่นนะครับผม ถึงนู่นแหละ ลดหญ้าด้วย ใส่หัวสปริงเกอร์นะครับผม นี่แหละ ทำไว้พักผ่อนนะครับ เวลากลับมาจากวิ่งงานก็มาดูสวน ทำรังไว้นะครับผม ทำรังไว้ โอเคนะครับผม งั้นผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้คือผมก็ยังไม่ได้ไปวิ่งงานเนาะ ยังทำไร่ทำนาทำสวนอยู่นะครับ นี่แหละ สร้างขึ้นนะครับผม สร้างรังนะครับ เพื่อ อนาคตเราก็กลับมาอยู่บ้าน เวลาวิ่งงานก็ไปวิ่งนะครับ กลับมาก็มาพักผ่อนนะครับผม นี่แหละ คนเราจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ต้องกลับมาที่บ้านเกิดนะครับ เพราะว่าพ่อแม่เราอยู่นี่นะครับ ไม่มีใครดูแลพ่อแม่เรานะครับ เวลาแก่เฒ่าแก่ชรามานะครับ เราก็ต้องกลับมาดูแลพ่อแม่นะครับผม เราก็ต้องหาอะไรทำไว้ทำรังไว้นะครับ ตอนที่เรามีแรงนะครับผม เนาะ โอเค งั้นผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยนะครับ เดี๋ยว สักพักนี่แหละ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ออกไปวิ่งงานแล้วครับ เดี๋ยวก็เจอกันหลังถนนเหมือนเดิมนะครับผม ใครเจอก็ทักทายได้นะครับ สติกเกอร์ที่รถผมก็มีนะครับ ก็ใครเจอก็ขอได้เลยนะครับผม ขอที่ผมได้เลยนะครับ ขอที่ผมได้เลย โอเค บ๊ายบายครับทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับผม